อันดับต่อไปขอเจริญพรศาสนธิบีกร พาคณะสัตยาญาติโยมไหว้พระรับศีลขอเจริญพร
ครับเมื่อพร้อมแล้วกราบ กราบ กราบ อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปุชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปุชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปุชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ